สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ตะเวนแดก Channel มาถึง ร้านพี่ญาคนรุมแต่เช้าเลย วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันที่ 30 มิถุนาปี 67 นะครับ ช่วงบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก 8 โมงนะครับ ก็ ฟ้าฝนเมฆก็ครึ้มๆนิดหนึ่งนะครับ ลูกค้าก็กำลังเริ่มทยอยมา กำลังมากันเรื่อยๆนะครับ ร้านค้าก็กำลังเริ่มตั้งนะครับ นี่ครับวุ้นเราวันนี้500ถ้วยนะครับ 3 ลัง 6 ลังโฟม นี่จะเป็น ลานจอดรถนะครับ พอเราจอดรถปุ๊บเราก็ขึ้นเดินขึ้นมานะครับ ข้างศาลปู่ เราก็มา สักการะบูชาปู่ก่อนนะครับ ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นเลยนี่ร้านติดฟิล์ม80 บาทนะครับ ร้านน้ำส้ม น้ำมะพร้าว ของพี่ต้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านหมูกรอบนะครับ ร้านหมูกรอบ แล้วก็เป็นร้าน เกี๊ยวทอดนะครับ ชิ้นละ2 บาท ถัดมาจะเป็นเกี๊ยว ต้มชิ้นละ10 บาทนะครับ เกี๊ยวต้มหมูเด้ง ถัดมาจะเป็นกุ้งเผานะครับ กุ้งเผา แล้วก็จะเป็นร้านไอติม ร้านไอติมยังไม่มานะครับ แล้วก็เป็นร้านลอดช่องสิงคโปร์ เจ้านี้อร่อยขอบอก แล้วก็ร้านโดนัท10 บาทนะครับ 10 แถม 1นะครับ บ้านเขาอาจจะอยู่ไกลนะครับ ก็เลย มาช้านิดหนึ่งนะครับ ขนมไทยกรอบนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไร ข้าวแตน หมูยอ อุบลนะครับ แล้วก็ น้ำ ร้านน้ำอ้อยครับ บางร้านก็ยังไม่มานะครับ อย่างร้าน ห่อหมกนี่เขาอยู่สิงห์บุรี ห่อหมก20 บาทนะครับ แล้วก็ ขนมถ้วยก็ยังไม่มานะครับขนมถ้วยน่าจะอยู่ลพบุรีป่ะ แล้วก็มีขนมตาล ซาลาเปายังไม่มานะครับห่อหมก35 บาทมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าร้านไหนมีคนลุมบ้างนะครับแต่เช้า ข้าวขาหมูมาแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นเค้กพุดดิ้งนะครับ แต่เช้าเลยก็จะมีที่คนลุมนี่ก็คือ จ่อเบเกอรี่นะครับ คนลุมแต่เช้าเลยนะครับน้ำส้มเป็นคันรถเลย ร้านขนมหวานนะครับ20 บาท เค้กราชบุรียังไม่มาเลยเค้กราชบุรี วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ลูกค้า
แล้วมันก็เลยต้องติด
ก็เริ่มทยอยมากันแต่เช้าเลย ก็เริ่มเยอะกันแล้วนะครับ ร้านไส้กรอกอีสานนะครับ คิมฮอน มีทุกซอสนะครับ สเต็ก ร้านหมูทอดพารวย ทอดอยู่ข้างล่างนี่นะครับ ร้านผัดกะเพรานะครับ ร้านกะหรี่ปั๊บนะครับ แล้วก็ร้านทุเรียนเจมด ยาวเหยียด ไม่ไปทำงานมาเดินอะไรอยู่นี้
อู้ค่ะ
โอ้อ๋อ ทุเรียนนะครับทุเรียนเจมดก็จะมีขายทุกวันนะครับ โรงงานพี่ญาคนรุมจะหยุดเฉพาะวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์ ร้าน ข้าวหมกไก่ยังไม่มานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นร้าน ผลไม้แช่อิ่มนะครับของเจมดนะครับ วันนี้จัดมาเต็มเลย น้ำลำไยนะครับก็พอขึ้นมาจาก ข้างๆศาลปู่นะครับเราจะเจอน้ำลำไยเลย น้ำลำไยสูตร พี่ญาคนรุมนะครับ ร้านของเล่นนะครับ ก็จะอยู่ข้างศาลนะครับข้างศาลปู่ เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมีร้าน หนัง อะไรนะ หนังไก่ทอดนะครับ แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยว สุโขทัยจะอยู่ข้างล่างนี่นะครับทางขึ้น แล้วก็ร้านส้มตำนะครับ ร้านส้มตำแล้วก็ร้านไก่ย่างนะครับ อยู่ข้างล่างใครมาก็
ได้ ตัวไหนคะ
ก่อนขึ้นไปก็ซื้อได้เลย
ก็เลือกแล้ววางได้นะคะจะใส่ก่อนนะคะ
คนก็ ติดครับไก่ย่าง20 บาทคนก็ ลุมซื้อแต่เช้านะครับ ค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ โอเคนะครับก็สำหรับ การอัปเดตเช้านี้ของวันอาทิตย์วันที่30 มิถุนายนปี67นะครับณที่ร้านพี่ญาคนรุม ก็ตะเวนแดก Channel ขอจบรายงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราจะมาขายวุ้นมะพร้าวกัน โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องตะเวนแดก Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ